คืนนี้นะคะเราก็ได้เห็นสัจธรรมอะไรในละครเรื่องเพลิงบุญกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ หลายคนอาจจะหันมาสงสารใจเริงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า กระแสได้ดีมากบอกว่าเจนนี่เนี่ยรับบทนี้เนี่ยคือเป็นใจเริงจริงๆเลยนะคะมองข้ามผ่านความเป็นเจนนี่ไปนะคะแล้วก็มีการชื่นชมในเรื่องของตัวละครในเรื่องของการถ่ายทอดอารมณ์มาเนี่ยแบบว่ากันเยอะเลยนะคะรวมไปถึง2ฉากที่ทุกคนเนี่ยพูดถึงกันแล้วก็ประทับใจกันด้วยนะคะฉากที่ใจเริงถูกทำร้ายจากมิสเตอร์ปีเตอร์มาเฟียใหญ่สามีคนใหม่นี่แหละค่ะนะคะแล้วก็กับภาพที่แบบว่าทุกคนบอกหลอนมากเลยทีเดียวคือภาพที่ใจเริงซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแบบทั้งน้ำตาคือแบบแววตาไม่ได้มีความสุขกับการช้อปปิ้งอีกต่อไปแล้วนะคะแต่ละคนบอกว่าเอ๊ะขนาดนี้ยังมีกระจิกกระใจไปช้อปปิ้งอีกเหรอนะคะก็เรียกว่าหลอนพอสมควรนะคะกับอีกฉากหนึ่งค่ะคือฉากความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนระหว่างใจเริงกับพิมพ์นะคะที่พิมพ์มาหาใจเริงเนี่ยด้วยความเป็นห่วงเป็นใยบอกว่าเนี่ยที่มาหาเนี่ยก็คือเรื่องของความเป็นเพื่อนเพื่อนเนี่ยต้องให้อภัยกันได้ทุกเรื่องเนี่ยนะคะโอ้โหมันก็แบบ
ค่ะ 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 คือยอมใจพิมพ์อะเรื่องนี้
ยอมใจพิมพ์อะนะคะเดี๋ยวสองฉากนี้ค่ะคุณผู้ชมเบื้องหลังถ่ายทำแบบเป็นมายังไงเพราะหลายคนบอกว่า ชอบมากเลยทีเดียวเดี๋ยวติดตามนะคะเบรก3ค่ะเราเชิญจ๋ายศสินี ผู้จัดละครเรื่องนี้ละค่ะมาพูดคุยรวมไปถึงอีกหลายๆฉากนะคะแล้วก็ค่ำคืนนี้ด้วยที่จะถึงบทสรุปจบแล้วนะคะว่าเป็นยังไงหลายคนรอคอยมากเลยนะคะ
ค่ะ
จิกหัวฉันทำไมเนี่ย อีโรคจิต
ความสนุกกำลังจะเริ่มต้นแล้ว ใจเริง
คุณเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวผมเนี่ยมันมีคุณค่า ผู้หญิงที่ผมกำลังตามหา ก็คือคุณเองอะ
อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันขอร้อง ไม่
ค่ะเพลิงบุญเนี่ยนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นละครที่เป็นศูนย์กลาง อารมณ์เนี่ยทุกๆอย่างนะคะของคนดูค่ะคือดูทีไรแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดอารมณ์แปลกๆแล้วก็ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาแล้วก็วันนี้นะคะละครเรื่องนี้ก็จะจบแล้วก็จะใจหายเหมือนกันนะคะในขณะเดียวกันก็อยากจะรู้นะคะว่าละครเรื่องนี้เนี่ยจะดำเนินสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นยังไงและเราก็นำ คำถามจากคุณผู้ชมเพราะต้องบอกเลยว่าละครเรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยมีความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ <laughs> อยากรู้อยากเห็นไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะตอบได้เนี่ยนะคะก็ต้องเป็นกำนันนะคะของละครเรื่องนี้ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านนะคะสวัสดีค่ะพี่จ๋า
ผู้ใหญ่บ้าน
สวัสดีค่ะ
ยศนี
สวัสดีคะ
พี่แหม่มสวัสดีค่ะสวัส่ดีค่ะ
เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่า เป็นเทพอะรู้ทุกอย่างอะนะคะว่าความเป็นไปของชีวิตตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ไม่อยากมาเลยอ่ะกลัวหลุด
กลัวหลุด
จริงมันวันสุดท้ายแล้วกลัวหลุด
ค่ะ
คิดมากนั่งคิดอยู่ว่าจะพูดอะไรจะพูดอะไรจะพูดอะไรอะไรเงี้ย
ใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าโอ้โห13 ชั่วโมงที่อยู่ในห้องตัดเนี่ยนะคะสำหรับเนี่ย
ใช่ใช่ ตอนจบ
ตอนจบเลยนะแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่แบบ เรายังไงอะถึงแบบ
คือต้องบอกว่าละครเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนอ่านบทค่ะ
ค่ะ
บทมันพาเรา เหมือนที่คนดูได้ดูอะบทละครมันพาเราไปไกลมาก
อืม
มันพาเราแบบขึ้นสูงดำดิ่งไปในสุดขั้วของทุกอารมณ์ทีนี้พอมาถึงตอนจบเนี่ย อารมณ์ของบทอะมันสุดมากเพราะฉะนั้นเราจะมีความรู้สึกว่าเราจะทำยังไงที่เราจะเรียงภาพมาให้มันเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวอักษรที่มันจะนำพาอารมณ์เพราะมันไม่ใช่เรื่องของตัวอักษรอย่างนั้นเป็นเรื่องของภาพด้วยว่าเราจะตรงไหนมันจะอยู่ตรง
อืมอืมอืม ค่ะ
ใส่เสียงอะไรอย่างนี้
ไหน มันจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือมันจะไปให้สุดด้วยทางภาพกับทางให้ตัวอักษรกับภาพมัน
ค่ะ
กลมกลืนไปในเรื่องเดียวกันได้ยังไง
ค่ะคือหมายความว่าเวลาเราดูตัดต่อเสร็จแล้วเนี่ยทีมงานทุกคนมานั่งดูด้วยกันและมีความรู้สึกว่ามันตอบโจทย์
มันไปได้อีกมันไปได้อีกมันใช่ต้องไป
ถ้าบอกว่าไปได้อีกปั๊บเนี่ยต้องไป
ต้องไปถ้าไปดิกต้องไปอย่าหยุด
อย่าหยุด
หยุดไม่ได้ แต่ว่าชั่วโมงที่10ทุกคนตาลอยมา 13 <laughs> ชั่วโมงในห้องตัดไว้เมื่อวานลงเสียงจ๋ากับพี่เติมแบบเดินออกมาเหลือซีนสุดท้ายก้อนสุดท้ายเนี่ยจ๋ากับพี่เติมแบบเดินออกมาจากห้องเสียงว่าพี่เปิ้ลฝากด้วยนะไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
<laughs> มันไม่ไหวแล้วมันแบบอื้ออึงไปหมดเลยอะค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เพราะมันมีความสั่นสะเทือนในอารมณ์ต่างๆที่มันแบบอยู่รอบๆเรา
อืม ใช่ใช่ น้องโปรดิวเซอร์แบบดูตัดตอนสุดท้ายแล้วดิ่งไป1วัน
อื
ดิ่งดีไปเลย1
ม
หดหู่เนาะ
วันมันแบบ
อืม
ยังไงมันดิ่งจริงๆค่ะ
เหรอคะเพราะฉะนั้นคนดูค่ำคืนนี้เนี่ย จะต้องดิ่งตามเลยไหม
หวังว่านะคือเราอยากให้จะพูดไปใน IG เมื่อเช้าบอกว่าถ้าคนดูได้บทเรียนหรือได้ข้อคิดอะไรแม้แต่หนึ่งอย่างจากละครเรื่องนี้จะถือว่าละครทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แบบละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องบอกเลยว่าทุกครั้งทุกตอนที่ดูเนี่ยนะคะเราได้อะไรไปหนึ่งอย่างเสมอ
อ๋อ
บางทีเนี่ยนะคะก็ได้หลายๆอย่างด้วยนะอันนี้จริงๆพูดมันน่าชื่นใจมากเลยนะคะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของเมื่อคืนนี้บ้างมีคุณผู้ชมเนี่ยแบบว่าชอบมากเลย2ฉาก
ดีใจ ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
อยากให้เล่าถึงเบื้องหลังหน่อย
รู้เลยไหมเนี่ย <laughs> น่าจะรู้เลย
ใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะค่ะ
ฉากที่ บอกหลอนมากที่ใจเริงเนี่ยเขาแบบไปซื้อคิดถึงกระเป๋า
กระเป๋า
กระเป๋าแบบตาลอย
แล้วก็เรื่อง เครื่องเพชรอะไรบอกอะไรตัวเองถูกกระทำขนาดนี้แล้วยังมีกระจิตกระใจคิดถึงแบบจะไปช้อปปิ้งอีกเหรอ
อืม ต้องบอกเลยว่า มันไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมนะอย่างที่บอกจะอาจจะเป็นผู้จัดละครที่คิดต่างนิดนึงมันไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมมันเป็นเรื่องของพฤติกรรม
อืม ค่ะ
ที่มาจากการตัดสินใจเพราะฉะนั้น แต่สุดท้ายเราอย่าไปตัดสินคนแค่จากพฤติกรรมค่ะเพราะฉะนั้นดูไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่เขาตัดสินใจคืออะไรคนเรามันต้องดูกันนานๆละครต้องดูจนจบ
อืม นะ เออนะ
ๆอืม
แล้วอีกฉากหนึ่งที่แบบว่าโดนปีเตอร์นะที่แบบจิกแบบ ผมของใจเริงอะค่ะฉากนั้นเป็นยังไง
ค่ะ สงสารเจนนี่มากเลยตอนเล่นอ่ะนั่นคือวันแรกที่เขาเจอกัน
มัน
อ๋อ
แล้วเหมือนคุณเดวิดอ่ะเขาเป็นนักแสดงแบบ เขาเรียก method คือเขาจะมาแบบเป็นตัวละครนั้นเลยอะ
อ๋อ
แล้วคือเจอกันในห้องนอนเลยวันแรกเข้าฉากเลย
ค่ะ
Janie กลัวมาก Janie บอกเจนกลัวเจนกลัวคนคนนี้เจนกลัวอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่คุยกับพี่นัทพี่เติมอะเรามีความรู้สึกว่ามันคือฝันร้ายที่สุดของผู้หญิง
อืม
มันคือสำหรับผู้หญิงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกแล้วอะค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วเขาก็ต้องโดนซ้ำๆแบบนี้
แต่ทุกคนก็จะเกิดคำถามว่าแล้วทำไมคือละครเรื่องนี้มันจะทำให้เกิดคำถามแล้วมันจะมีคำตอบวันนี้มันจะมีคำตอบ
อืม
อืม
เพราะจริงๆถามว่าเขาหนีไปได้ไหมเขาก็หนีได้
เออ
ทำไมถึงไม่หนี
เออทำไมถึงไม่หนี
ทุกอย่างมันคือมันจะมีคำตอบอยู่ในคืนนี้
อืมอีกอันหนึ่งเลยเพื่อน
ค่ะ
เพื่อนกับเพื่อนมาเจอกันโอ้โหมัน ความสัมพันธ์ของเพื่อนนะคือเรื่องนี้จริงๆตอนแรกเราดูเนี่ยเป็นเรื่องของเพื่อนทรยศหักหลังกัน เราไม่ได้คิดถึงว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนที่จะแบบว่าจะกลับมาคืนดีกันได้คือพิมพ์เนี่ยก็ยังคงเป็นพิมพ์ที่แสนดีนะคะ นี่จากคำวิจารณ์นะของคนดูเขาบอกว่า
ค่ะใช่ใช่
ใช
ส่วนใจเริง่ก็ยังคงเป็นแบบว่าหญิงแบบแสนทรนงเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าฉากนั้นทำออกมาแล้วคนดูเห็นถึงความสัมพันธ์ของเพื่อนจริง
จริงๆเราจะเห็นการสลับกันของบทบาทของสองตัว
อืม
เราจะเห็นพิมาลาที่ทรนงและเห็นใจเริงที่แตกสลายในฉากเมื่อคืน
อืมอ๋อ
มันคือการสลับบทบาทกันแล้วค่ะมันคือการที่เพื่อนที่เป็นเพื่อนกันมาและเรียนรู้ในทุกๆอย่างที่ต่างคนต่างทำด้วยกันและตัดสินใจให้ชีวิตตัวเองและมันเรียนรู้และเขาเป็นคนใหม่
ค่ะ
อืม
จริงๆเขาเป็นคนใหม่
ค่ะ
การเข้ามายื่นมือถามคำว่าพิมพ์ช่วยอะไรได้ไหม
เออ
ไม่ใช่คำพูดเหมือนเดิมอีกต่อไปพิมพ์ถามเพราะพิมพ์มั่นใจแล้วว่าการเข้าไปช่วยครั้งนี้ของพิมพ์จะไม่ใช่การทำบุญด้วยไฟอีกต่อไปแต่เขาทำหน้าที่เพื่อนจริง
อืม
อื
อืม
ม
ๆมันคนละอย่างกับตอนนู้นที่แบบ
ค่ะ
ฉันยังไม่รู้ฉันแค่อยากทำดีให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่มีหลักแต่ว่าวันนี้พิมาลาคือคนที่แข็งแรงที่สุดในเรื่อง
ค่ะ ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
อืมด้วยมนุษยธรรม
ตื่นแล้ว ด้วยแต่ใช่แต่ความเป็นเพื่อนมันตัดเพื่อนผู้หญิงอะค่ะ
เออ
เพื่อนผู้หญิงในชีวิตจริงเราผ่านทุกอย่างด้วยกันอะ
ค่ะ
เออ
เพื่อนเป็นมะเร็งเพื่อนผัวทิ้งเพื่อนยาเราผ่านมันไปด้วยกันทุกอย่างเพราะฉะนั้นจริงต้องบอกว่าความเป็นเพื่อนสาวคือสิ่งที่แข็งแรงที่สุด
ค่ะ
นะ
ใช่
พอดูได้เห็นความสัมพันธ์ของเพื่อนแล้วเนี่ยเรารู้สึกสั่นสะเทือนประทับใจนะ
ใช่ ใช่ใช่
อืม
อะไรเราต้องให้อภัยเพื่อน
ยังมีอีกค่ะวันนี้ยังมีอีกค่ะวันนี้ยิ่งกว่าเมื่อคืนค่ะ
จริงเหรอคะ
ค่ะคุณค่ะ
ค่ะ
งั้นไปที่คำถามเลยดีกว่าค่ะ
มาค่ะมาค่ะพร้อมมาก
มีคำถามส่งกันเข้ามาทางช่องทางโซเชียลของโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่า
คำถามหนึ่งมาเลยค่ะ อยาก
อยากให้
โอ้โหขอ
คุณจ๋าพูดเกี่ยวกับนักแสดงในเรื่องทุกคนว่า
ดิฉันขอไปพูดในรายการคุณต่อยไตรภพได้ไหมคะเพราะต้องใช้เวลานานมาก
สักหนึ่งคนก็ได้ค่ะ
พูดไม่ได้เลยค่ะในทุกๆคนต้องบอกว่าทุกคนคือ masterpiece
อืม
ทุกคนคือ masterpiece ของจ๋าและในละครเรื่องนี้ทุกคนเล่นแบบ พูดภาษาชาวบ้านคือกราบตีนอะไม่รู้เอามาจากไหนกันนักหนาไม่รู้ไม่ทำไมเขาถึงยอมเอาทุกอย่างออกมาเล่นกันได้ขนาดนี้
อืม
อืม
ที่สุดเป็น masterpiece ของละครเรื่องนี้คือนักแสดงเลยค่ะ
อืมด้วยแต่ด้วย
อืม
บทโอ้โห
บทต่างๆด้วยเนาะ
ทุกอย่างคือทุกคนทำงานทุกคนที่ทุก unit ในละครเรื่องนี้เป็น masterpiece ทั้งหมดเลยอะเขามากันสุดแม้แต่แบบคนกำกับภาพบทไม่ต้องพูดถึงผู้กำกับไม่ต้องพูดถึงนักแสดงไม่ต้องพูดถึง สวัสดิการยังตั้งใจชงกาแฟแล้วอย่างนี้ดีกว่า
คือทุกคน
ประชาสัมพันธ์อย่างนี้นะ
ประชาสัมพันธ์สู้ตาย
นะคือทุกคนรู้บทบาทนะตีบทแตกกันทุกคนเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเบื้องหน้าเบื้องหลังมาเท่ากันหมด
นะ
อ่าค่ะคำถามต่อไปเลยค่ะ
อืม ไม่ให้ใจเริงตายได้ไหมเปลี่ยนเป็นไปบวชชีแทนเอ๊ยยังไงตายเหรอคะ
ตายเหรอคะ
รู้ได้ไงว่าตายอะคะ
หรือยังไงเออ
เออ
คุณแน่ใจได้ไงคะ
เออ
คุณแน่ใจได้ยังไงคะคุณไว้ใจดิฉันเหรอคะ
เออ เอาสิ
เออ
คุณไว้ใจดิฉันเหรอคะ
อ่าบอกแล้วไงตอนจบเนี่ยนะคะอยู่ในห้องตัดต่อตั้ง13 ชั่วโมงนะคะอ่ะมาต่อไป
อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้อะตอนนี้มีสองคำถามนี้
ค่ะค่ะ
นะคะที่คัดมา
ค่ะ
โอ้เหรอฮะตายละเสียดายนะคะ
อยากถามอะไรอีกก็ถามได้นะคะ
เออ
พี่มีคำถามอะไรพิเศษไหมคะ
อะไรนะคะ
มีคำถามอะไรพิเศษไหมคะ
คืออยากถามว่าคือทุกคนเนี่ยเป็นทีมเวิร์กกันดีมากเลย
ค่ะ
อยากรู้ว่าแบบทำยังไงอ่ะให้ทุกคนเป็นทีมเวิร์กกันได้ขนาดเนี้ย
แต่ว่าเวลาที่เราทุกคนมี passion ในการเล่าเรื่องเดียวกันแล้วเราอยากให้มันไปให้สุดทางอ่ะการทำงานของคนที่เหมือนเวลาเราเชียร์บอลอยากให้ได้แชมป์อ่ะ
อืม
จุดมุ่งหมายมันชัดเจนเมื่อจุดมุ่งหมายของสิ่งที่เราต้องการจะเล่ามันชัดเจนทุกคนมันไปได้ถูกทางมันไม่สเปะสปะ
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่นัทกับพี่เติมอันนี้จะขออนุญาตขอบคุณสองคนนี้ที่เป็นหัวเรือหลักของเราก็คือพี่นัทคนเขียนบทกับพี่
ค่ะ
ค่ะ
เติมผู้กำกับ
ค่ะ
บทและผู้กำกับทำงานด้วยกันแบบเข้มข้นมากเพราะฉะนั้นสองคนนี้ทำให้ direction ของละครเรื่องนี้ชัดเจน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานต่อมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักแสดงไม่ว่าจะเป็นคนตัดต่อคนลงเสียงแม้แต่พี่หนึ่งณรงค์วิทย์คนแต่งเพลงเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
เข้ามานั่งดูเราถ่ายอะไรกันนิดๆหน่อยๆเพลงออกเลยรวดเร็วมากเพราะฉะนั้นเมื่อจะว่าจุดมุ่งหมายของเราชัดเจน
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะเพราะว่าหลายคนบอกว่าเนี่ยต้องชมกันทั้งทีมเลยจริงๆนะ
จริง
นักแสดงผู้กำกับคนเขียนบทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
พี่เปิ้ลเรียก Dream Team
อ่า
พี่
Dream Team
พี่เปิ้ล
เปิ้ลเรียก Dream Team พี่เปิ้ลสามีดิฉันค่ะ
นี่ใคร คะ
ค่ะ
สามีได้ดูไหมคะ
สามีดูแล้วตีกันตลอดในห้องตัดต่อค่ะ
ค่ะคือ
ใช่ไหมทำอย่างนี้ใช่ไหมเคยคิดอย่างนี้ใช่ไหม
ผู้ชายดูเรื่องนี้เนี่ยเขาคิดยังไงเพราะว่าแน่นอนต้องแตกต่างจากผู้หญิง
เออ
ผู้ชายดูเรื่องนี้แม้แต่ทีมงานผู้ชายเดินเข้ามาหาจ๋าแล้วบอกว่าถ้าผมคิดจะมีกิ๊กณตอนนี้ผมคิดใหม่เลยนะพี่
ค่ะ อืม
อืม
พี่เปิ้ลก็จะบอกว่าจริงๆมันเป็นบทเรียนของผู้ชายเพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้เสียงดังอย่างพวกเราอะเนาะเขาก็จะบอกว่าสิ่งที่เขา
ค่ะ
เรียนรู้จากละครเรื่องนี้คือเขาไม่อยากทำให้ภรรยาของเขาเสียใจเขารู้แล้วว่าความเจ็บปวดมันมากแค่ไหนเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะเริ่มทำอะไรสักอย่างเขาจะหยุด
อ๋อนี่คือเสียงสะท้อนจาก
ค่ะผู้ชาย
ผู้ชายนะคะค่ะแต่ว่าอย่างของผู้จัดเองเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงเองเนี่ยอยากจะได้เสียงสะท้อนจากคุณผู้ชมยังไง
ผู้ชาย
จริงๆสิ่งหนึ่งที่เราใส่เข้าไปในละครเรื่องนี้คือการที่ผู้หญิงต้องรู้จักคุณค่าของตัวเอง เราจะไปอยู่ตรงไหนเราจะโดนกระทำแค่ไหนอยู่ที่คุณค่าของตัวเรา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวละครตัวไหนก็แล้วแต่ให้
ใช่ใช่
ค่ะ
เห็นคุณค่า
ใช่
ของตัวเราเองนะคะนี่คือ
ใช่ ไม่มีใครทำอะไรเราได้นอกจากตัวเราเอง
นะคะเนี่ยค่ะเสียงสะท้อนที่ทางผู้จัดอยากได้จากคุณผู้ชมนะคะเพราะฉะนั้นคืนนี้ค่ะมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะคะหัวจะร้อนใจของจะขึ้น
ค่ะ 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 แค่ไหนว่ากัน
แค่ไหนหลายคนบอกว่าไปซื้อทิชชู่มาแล้วนะ
ผ้านวมเถอะคุณ
<laughs> พันวัว
ผ้าขนหนู
ผ้าขนหนูเถอะค่ะคุณ
ซับหน้าก็ได้เอาชุบน้ำแล้วก็มาโปะหัวก็ได้นี่คือภาพคืนนี้ที่คุณจ๋าตัดออกมาให้ดู
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนะ
อาตู่พูดคำเดียวเราก็ล้มคลืนเนาะ
โอ้ตู่นี่แบบ
สุดยอดอะ
ยอด
นี่มาทำไมอ่ะ
เริงเอาของขวัญมาให้ลูก
ลูกนั่นเหรอ รู้จักคำนี้ด้วยเหรอ
พิมพ์ ฝากของขวัญให้ตาโจด้วยนะ
ใจเริง ลูกอยู่ตรงนี้ไง ทำไมไม่เอาของขวัญมาให้เขาเองล่ะ
โอ้ นี่แหละค่ะ
เฮ้ยคนลุกอ่ะนะอ่ะเป็นน้ำจิ้ม
ขนลุก
น้ำตาก็คลอดูมากี่รอบแล้ว
<laughs> คืนนี้นะคะติดตามการเพลิงบุญนะคะตอนสุดท้ายแล้วทางช่อง
ค่ะ
3 แล้วก็ช่อง 33 2 ทุ่ม
ค่ะ
20 นาทีนะคะวันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากจริงๆ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่
ค่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณมากเลยนะ
ะ
ะ
คะที่ทำละครแบบนี้ให้เราได้ชมนะคะ
ขอบคุณช่อง3ค่ะ
ค่ะมาหัวร้อนกันค่ะคืนนี้ตอนจบแล้วนะคะเพลิงบุญค่ะหมดเวลาของโต๊ะข่าวบันเทิงแล้วเช่นเดียวกันลากันไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ